ตอนที่ 11 ประหยัดไฟเบอร์ 5
เด็กๆจ้าที่สัญญากับครูไว้เดี๋ยวนี้เด็กๆช่วยกันประหยัดไฟแล้วหรือยัง
ประหยัดแล้วครับ หนูคอยเตือนป้าให้ปิดไฟทุกครั้งเลยค่ะ
อ่ะเล่งรูทีวีแล้วปิดถกปลั๊กรั่วนะ
ปานไม่เปิดเปิดปิดปิดตู้เย็นบ่อยๆแล้วครับ
เก่งมากจ้ะวันนี้ครูจะสอนวิธีประหยัดไฟเพิ่มนั่นก็คือฉลากประหยัดไฟเบอร์ 5 ฉลากนี้จะคอยบอกว่าสินค้านั้นช่วยประหยัดไฟแค่ไหนบนฉลากจะมีระดับความประหยัดเป็นเลข 1-5 ถ้าสีแดงอยู่ที่เบอร์ 5 แสดงว่าประหยัดไฟมากที่สุดเลยจ้าเวลาไปซื้อของก็อย่าลืมเชียร์คุณพ่อคุณแม่ให้ซื้อแต่สินค้าที่มีฉลากประหยัดไฟเบอร์ 5 นะจ๊ะเด็กๆ แต่เด็กๆต้องระวังฉลากปลอมนะโดยฉลากประหยัดไฟเบอร์ 5 ของจริงนั้นน่ะจะต้องมีตราสัญลักษณ์กระทรวงพลังงานลายน้ำด้านหลังและมีรายละเอียดระบุการใช้พลังงานและค่าไฟต่อปีกำกับไว้อย่างชัดเจนนะจ๊ะ